ค่ะอย่างที่หลาย ๆ ท่านอาจจะทราบว่าประเทศไทยได้ทำโครงการวัคซีนเอดส์ที่เป็นการป้องกันการติดเชื้อ HIV เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะคะที่ผลงานเป็นที่ฮือฮาทั่วโลกว่า มีโอกาสที่จะป้องกันหรือลดการติดเชื้อได้ประมาณ 30% ขณะนี้ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยร่วมกับกรมแพทย์ทหารบกสหรัฐก็กำลังทำโครงการต่อเนื่อง 3 โครงการด้วยกัน เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจว่า ทำไมคนเหล่านั้นที่ไม่ติดเชื้อ HIV ในกลุ่มที่ได้วัคซีนเนี่ยมีสาเหตุอะไรที่ปกป้องให้เขาไม่ติดเชื้อ HIV ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในขณะนี้ที่ศูนย์วิจัยของเราเองเราก็มีการนำอาสาสมัครที่เคยได้รับวัคซีนมา แล้วก็มีการฉีดกระตุ้นวัคซีนแล้วมีการตรวจว่าภูมิคุ้มกันต่อวัคซีนในทั้งในเลือดในอวัยวะต่างๆ อย่างเช่นในลำไส้ ในไขกระดูกเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะมีประโยชน์มากในการพัฒนาวัคซีนที่จะป้องกันการติดเชื้อ HIV ในอนาคต นอกจากนี้เราก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับวัคซีนที่ใช้ในการรักษา HIV ด้วยนะคะ ซึ่งวัคซีนเหล่านี้ก็จะให้ในคนที่ติดเชื้อ HIV แล้วก็ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันชนิดที่ไปทำลายเม็ดเลือดขาวที่มีเชื้อ HIV อยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งโครงการที่เป็นวัคซีนป้องกันและโครงการวัคซีนรักษานี่ก็เป็นสิ่งที่น่าจะมีผลงานออกมาได้ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ